แต่ตอนนี้น่ะ เขตของเราเป็นเขตซอมบี้นะลูก
เฮ้ยให้มันมาอีกสักสิบตัวเลยค่ะ เฮ้ย เหมือนได้ยินเสียงอะไรออกมาจากพุ่มไม้เลยอะ
เฮ้ย
เฮ้ย คุณตำรวจ เฮ้ย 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 คุณน้า
นี่ลูก ปิ่นมุกใบหยกกำลังจะออกไปไหนน่ะ
ก็ออกไปหาเสบียงนะสิคะ พอตอนเนี้ยอาหารเราหมดแล้ว
หนูไม่กลัวสกีบิดี้หรือไง
แถวเนี้ยสกิบิดี้ไม่มีหรอกค่ะ โดน cameraman จัดการไปหมดแล้ว
แต่ตอนนี้น่ะ เขตของเราเป็นเขตซอมบี้นะลูก
เฮ้ยให้มันมาอีกสักสิบตัวเลยค่ะ ซอมบี้อ่ะเดินช้าๆ พวกหนูอ่ะวิ่งหนีทันอยู่แล้ว ใช่ใช่ไม่ต้องห่วงหรอกค่ะคุณแม่
เอาเอางั้นก็ระมัดระวังกันด้วยนะเด็กๆ
ค่ะแม่ เฮ้ย เหมือนได้ยินเสียงอะไรออกมาจากพุ่มไม้เลยอะ ซอมบี้หรือเปล่าปิ่นมุกลองเข้าไปดูใกล้ๆกันมา เฮ้ย อย่า เออน่าไม่เป็นไรหรอก
เฮ้ย
เฮ้ย คุณตำรวจ
ก็ใช่นะสิ พวกหนูออกมากันทำไมตอนนี้ รู้ไหมว่าซอมบี้กำลังอาละวาดอยู่ด้วย ตอนนี้โรคระบาดซอมบี้มาถึงเขตนี้แล้ว
ก็หนูไม่มีเสบียงที่จะกินแล้วนี่คะคุณตำรวจ
รอรัฐรอทางการเขาเอาเสบียงมาให้ก็แล้วกันนะลูกนะ
รัฐช่วยอะไรไม่ได้หรอกค่ะ
นั่นสินะ ยังไงก็ระมัดระวังตัวกันด้วยนะลูกนะ เข้าใจไหม
เฮ้ย คุณน้า
แม่บอกแล้วไม่ใช่เหรอลูกว่าไม่ให้ออกไป เฮ้ย โอ๊ยลูกแม่โดนกัดเลยอะ เห็นทีแม่จะต้องกลายเป็นซอมบี้แน่ๆเลย ลูกรีบเข้าบ้านแล้วก็ล็อกประตูไว้ด้วยนะ
ค่ะ คุณแม่
กดไลค์และกดติดตามช่องช็อตของพวกเราด้วยนะคะ ตรงนี้เลย นี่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 